เทคนิคการสอนคณิตศาสตร์เรื่อง การหา หอรมอและการนำไปใช้
สำหรับจุดประสงค์การหา หอรมอและการนำไปใช้เนี่ยนะคะก็ต้องการให้เด็กเนี่ยหา หอรมอให้ได้แล้วก็เอาไปใช้ การเอาไปใช้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นขั้นของการสอนจะเห็นว่าเราเริ่มต้นที่แบ่งของ นะฮะ หอรมอเป็นการแบ่งของแต่ของใครของคนนั้น อย่ามายุ่งกับของฉันของฉันก็กองหนึ่งของเธอก็กองหนึ่งแต่แบ่งยังไงมาสู้กันให้แบ่งได้เท่าๆกันแต่มันมีคำถามตรงว่า ตรงไหนที่มากที่สุดที่เท่ากัน เราก็จะมาเจอกันตรงนั้น นะนี่คือการหา หอรมอแต่อย่าไปสอน หอรมอด้วยการ แสดงวิธีทำแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามเด็กไม่เข้าใจ โดยเฉพาะการหา หอรมอที่ใช้วิธีการแยกตัวประกอบ อยู่ดีๆก็ไปบอกเด็กว่าจำนวนเฉพาะเนี้ยที่ซ้ำกันเอาลงมาไอตัวที่ซ้ำกันเอาลงมาซึ่งหลายร้อยโรงเรียนสอนแบบนี้แล้วก็จะตีโจทย์ปัญหา หอรมอไม่ได้แต่ถ้าเราสอนโดยการให้แบ่งท็อฟฟี่ให้เห็นเลยว่ามันเป็นการแบ่งนะโจทย์มันก็จะบอกโดยธรรมชาติว่าไม่ปนกันของใครของคนนั้นให้ได้มากที่สุดเหมือนกับแบ่งผลไม้ก็ต้องไม่ปนกันเราสอนโดยการให้เขาปฏิบัติแล้วจะเห็นว่าเด็กสนุกมากวิธีการเป็นเรื่องทีหลังเด็กบางคนถ้าตัวเลขไม่เยอะ แทบจะใช้วิธีการจินตนาภาพ แล้วก็แบ่งภาพในสมองเลย นะฮะ ซึ่งเราสังเกตได้จากเด็กที่เรียนกับเราซึ่งเด็กจะไม่ค่อยเข้าใจ แล้วเขาก็จะบอกเราว่าโอ้ได้เลยนะคะส่วนตัวเลขที่ยากมากขึ้นเราก็จะมีวิธีแล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่าเป็นเพราะเหตุใดอย่าสอน หอรมอพอโจทย์ออกบอกว่ามีมากที่คำว่ามากที่สุดทั่วประเทศไทยเลยบอกว่ามีคำว่ามากที่สุดหา หอรมอเชื่อไหมคะว่าของที่เขาบริจาคน้ำท่วมเนี่ยเราไปสังเกตดูนะเขาก็ยังแบ่งด้วย หอรมอเลยเอออาจารย์คะเอ่อถ้าดูการสอนของเรานั้นจะเห็นว่า พื้นฐานที่เด็กๆเนี่ย น่าจะทำให้เรียน หอรมอได้ดีก็คือเราต้องให้เขาเข้าใจตั้งแต่หาตัวประกอบเพื่อมาหาวิธีใช่ไหมหา หอรมอแบบที่หนึ่งแล้วก็ต้องแยกตัวประกอบให้ได้นะคะเมื่อแยกตัวประกอบได้ก็หา หอรมอได้เร็วแต่ที่สำคัญที่สุดเมื่อเด็กหาตัวตัวประกอบที่เป็นวิธีที่จะหา หอรมอได้แล้วเด็กคูณกลับเนี่ยเพื่อไปหาจำนวนนับนั้นน่ะไม่ได้เราก็เลยทำสูตรคูณแบบแยกตัวประกอบเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถหา คำตอบได้แต่ในการท่องแยกตัวประกอบจะเห็นว่าให้เด็กจูนในเรื่องของเอ่อ แม่สุคูณนะคะแม่สุคูณให้ได้ อย่างเช่นแปดสิบเอ็ดเนี่ยเราจะเขียนเลยว่าสามคูณสามคูณสามคูณสามจะเห็นว่ามีสามทั้งหมด สี่จำนวนที่คูณกันถ้าเขาท่องไปเนี่ยมันจะคูณยากเราจะจับให้เลยว่าสาม สาม เก้าและอีกสาม สาม เก้า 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 แปดสิบเอ็ดอย่างเงี้ยค่ะเราถึงทำบัตรสุคูณแยกแล้วก็จะทำให้เด็กเนี่ยไม่น่าเบื่อนะคะจะทำให้ท่องได้เร็วขึ้นมากเลยจะเห็นว่าเราใช้สื่อง่ายมากกระดาษแผ่นเดียวเราก็ใช้ได้เบี้ยแค่แบ่งขนมก็ได้ถ้าไม่มีเบี้ยเราก็บอกแล้วว่าเอาอะไรก็ได้นะคะเช่น ยางลบของเด็กก็ได้ไม่ว่าดินสอของเด็กก็ได้เม็ดผลไม้ต่างๆไม่มีเอาถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวมาแบ่งก็ยังได้เลย ไม่ได้ต้องซื้อมากเลยนะคะเมื่อไหร่มีสื่อเด็กจะตื่นเต้น ดิฉันสอนเองกับเด็กๆเนี่ยยังควบคุมไม่ค่อยอยู่เลยในการตื่นเต้นนั้นเป็นการตื่นเต้นเพื่อเรียนรู้ครูบางคนพอมีสื่อมากๆบอกเด็กไม่ตั้งใจฟังเลิก ไม่ใช้สื่อไม่ใช่การตื่นเต้นนั้นเป็นการตื่นเต้นเพื่ออยากจะเรียนรู้ กับนั่งหงอยๆอาจารย์จะเอาอะไรให้อาจารย์เลือก